ย้ำเลยนะคะ สุขภาพดีไม่มีขายถ้าเกิดอยากจะได้แล้วก็คุณผู้ชมต้องดูแลตัวเองค่ะ ช่วงนี้พักกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพามาติดตามองค์ความรู้ไปกับมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติสักครู่เดียวค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ขยายเวลาความช่วยเหลือลูกค้าผู้ประกอบการสินเชื่ออพาร์ตเมนต์และเป็นลูกค้าเดิมที่อยู่ระหว่างใช้มาตรการที่ สิบเก้า หรือ เอ็ม สิบเก้า ซึ่งจะสิ้นสุดระยะเวลาความช่วยเหลือในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ยังไม่สามารถผ่อนชำระหนี้ให้กับธนาคารได้ตามสัญญากู้เงินให้ได้รับความช่วยเหลือต่ออีก หก เดือน หรือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยให้ทำการผ่อนชำระเงินต้นและดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดสิบของเงินงวดผ่อนชำระตามสัญญากู้เงินและลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จากผลิตภัณฑ์สินเชื่อประกาศที่ผู้กู้ใช้อยู่ลงอีกร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีทั้งนี้ลูกค้าสามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้ามาตรการและยื่นเอกสารหลักฐานรายได้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ได้ที่ธอส.สำนักงานใหญ่และสาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ